สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันสาสุขอยุธยานะคะสำหรับวันนี้เป็นการประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะว่าตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมในเดือนนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆเด็ดๆกันบ้างค่ะ 3 พฤษภาคม 2565 นายวิรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวรัตนาทองกับ แรงงานจังหวัด พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และร่วมชมการประกวดผลงานจังหวัดและชมรม To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี 2565 โดยมีนางบุปผาเรืองสุด รองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานี 3 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล พุทธศักราช 2565 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 6 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในสถานประกอบการสถานบันเทิง ซึ่งได้ปรับรูปแบบการให้บริการเป็นร้านอาหารและจำหน่ายเครื่องดื่ม โดยการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในกลุ่มของพนักงาน ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการและนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่โรคประจำถิ่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ร้านเยิ้ม ร้านแซ่บบาร์ ร้านหมอกไม้ อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่ง ช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นสายสะพายประจำปี 2564 สำหรับข้าราชการผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2564 หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นสายสะพายประจำปี 2564 จำนวน 20 ราย ประกอบด้วยข้าราชการในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ณ ห้องประชุมทัศนีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 10 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนของสถานศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภาคเรียนที่ 1 ปี 2565 โดยมีนางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมบึงพระรามชั้น 1 อาคาร 4 ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 17 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเปิดเรียนของสถานศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันแรก ภาคเรียนที่ 1 ปี 2565 โดยมีนายวิรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปี 2565 เป็นไปตามกระทรวงศึกษาธิการให้โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามเกณฑ์และมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ณ โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 23 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจและให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการ ที่ขออนุญาตปลูกกัญชาจำนวน 2 แห่ง ได้แก่บริษัทสยามนิคมเทรดดิ้งจำกัด อำเภอเสนา และวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปุ๋ยอินทรีย์และท่องเที่ยวเชิงเกษตร อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานที่ปลูกกัญชา ในวิสาหกิจชุมชนตำบลคลองจิก ซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตปลูกกัญชา เพื่อเป็นประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพ พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการใช้กัญชาที่ปลอดภัยอย่างเป็นระบบ และเยี่ยมชมก๋วยเตี๋ยวเรือกัญชาคลองจิก เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนคลองจิก เชิงสร้างสรรค์ ณ วิสาหกิจชุมชนตำบลคลองจิก อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 25 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมงานรำลึกครบรอบ 10 ปี เสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหย่อง พิธีถวายราชสักการะน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และกิจกรรมย้อนรำลึก โดยมีนายวิรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ อาคารหอจดหมายเหตุพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระสุริโยทัย ทุ่งมะขามหย่อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการดำเนินงานตามขั้นตอนการจัดบริการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ บิ๊กล็อก ผู้สูงอายุสเต็ป 2-3 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีงบประมาณ 2565 โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 200 แห่ง นักกายภาพบำบัดและนักโภชนาการทุกโรงพยาบาล รวมทั้งผู้รับผิดชอบงานผู้สูงอายุระดับอำเภอทุกอำเภอและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมจำนวน 260 คน การจัดประชุมครั้งนี้จัดภายใต้มาตรการควบคุมโรค COVID Free Setting อย่างเคร่งครัด ณ โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันเดียวกันได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมแนะนำการปฏิบัติหน้าที่การเตรียมความพร้อมโรคโควิด-19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางไทรให้การต้อนรับ ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางไทร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลบางไทรเพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการก่อสร้างและปรับปรุงคลินิกคัดกรองโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ สถานที่สำหรับคัดกรองป้องกันและรักษาผู้ป่วยตามสภาวะการของโรคโควิด-19 และห้อง CPR รองรับผู้ป่วยโควิด-19 ภายใต้แนวทาง 2U 3 พ มีเตียงเพียงพอสำหรับผู้ป่วยโควิด มียาและวัคซีนฉีดเพียงพอให้ประชาชน และมีบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยเพียงพอ พร้อมเยี่ยมชมสถานที่เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมอาสา โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางไทรและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางไทรให้การต้อนรับ ณ โรงพยาบาลบางไทร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 11 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ณรงค์ ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์การบริหารจัดการสถานการณ์โรคโควิด-19 สู่โรคประจำถิ่น และการติดตามผลการฉีดวัคซีน โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมทัศนีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 20 พฤษภาคม 2565 นางวรีไกรพจน์ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การยกระดับพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็ก 4D โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 11 พฤษภาคม 2565 นายเทพศักดิ์ อังคณาวิสาร เภสัชกรเชี่ยวชาญ ด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมการพัฒนาระบบบริหารการจัดการเครือข่ายบริการสุขภาพด้านเภสัชกรรม พบส จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 2 ปี 2565 โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 5 พฤษภาคม 2565 นายนครินทร์ อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ และการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด-19 ในเด็กอายุระหว่าง 5-11 ปี พร้อมตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างห้อง Negative Room ณ โรงพยาบาลบางไทร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อไปเป็นข่าวจากโรงพยาบาลเสนาค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาเป็นประธานพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล พร้อมเชิญชวนบุคลากรของโรงพยาบาลเสนาผู้ป่วยและญาติ ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และสมุดลงนาม เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณโรงพยาบาลเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12 พฤษภาคม 2565 นายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา ประธานเปิดกิจกรรมวันพยาบาลสากลประจำปี 2565 ณ แผนกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาพตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับอำเภอใดๆนะคะอยากส่งภาพมาให้เราประชาสัมพันธ์นะคะ สามารถส่งตรงหาเราได้ที่เว็บของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็ส่งตรงได้ที่ช่องรับส่งข้อมูลงานประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงงานประชาสัมพันธ์เลยนะคะ แล้วก็ภาพของท่านนะคะก็จะถูกประชาสัมพันธ์ไปในหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกนะคะ Facebook ค่ะ search เลยนะคะเพจแรกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และเพจที่2นะคะงานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่นะคะ www.youtube.com นะคะ แล้วก็ search ที่ Channel นะคะสีสันสาสุขอยุธยานั่นเองนะคะ ก็จะได้พบกับรายการในปัจจุบันแล้วก็รายการทั้งหมดที่ผ่านมาค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบและติดตามกันได้ใหม่ในเดือนถัดไปว่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆเด็ด ๆ กันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ